สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้พาพี่น้องมาจัดส้มยักษ์พี่น้องส้มเนื้อนะครับ ที่ได้ลงวิธีการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะโอ้ยขอบคุณการตอบรับนะครับส้มยักษ์นะครับห่อใหญ่ๆพี่น้องพู้นน่ะโอ้โห คืนหนึ่ง กำลังพอดีกิน ผักมีแค่พริกกระเทียมแกะเรียบร้อย มา พร้อม พร้อมที่จะ บรรเลงครับพี่น้องบุ้ย เบิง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 สิเอาให้เบิง แกะออกมา อันนี้เป็นเปลือกแรกของมันซื่อๆครับ นี่เป็นเปลือกแรก เอาเฮาสิวางไว้ก่อน อึ๊บ เอา อันนี้เปลือกที่สองโอ้โห อื้อหือ เบิ่งโลด แดงอุยหุยปุ้ย ใหญ่กว่ามือ <coughs> เบิ่งโลด พี่น้อง มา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 แขนอันตัน มาเด้อมาเด้อโอ้ยน้ำลายไหล กินกับแบบว่า ข้าวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆ ปุ่ม กระเทียม พริกสดเข้าไป คำแรกครับคำแรกแหกมันอืม อื้อหือ กระเทียม แซ่บ พอดีครับ บ่ส้มแรง เอาไว้คืนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเฮ็ดตามสูตร อื้อหือ แซ่บคักแซ่บแน่ อืม คุยเลยครับอื้อหือ สุดยอด ปะโถปะโถ ถูกใจแรง แซ่บครับ เนี่ย อื้อหือ กระเทียมแกะเรียบร้อย พริกตาม จับให้พี่น้องเบิ่ง ใกล้ๆนะ เนี่ย แข็งดีดีครับ อืม คัก พี่น้องเอ้ย แซ่บ สุดยอดเลย อืม มึงโดดคำใหญ่ๆ เสียงขากรรไกรดัง พี่น้อง อืม พริกอันนี้ก็เผ็ดด้วยกันเด้อ อย่าว่าบ่เผ็ด สุดยอด เดี๋ยวรอบหน้า ได้เฮ็ดปลาดุกต้มน้ำปลาร้า สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ พี่น้องว่าถ่ายวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย รอบหน้าเด้อครับเด้อ เบิ่งในภาพ ต้องหน่อยๆเนาะ เพราะว่าว่างไกล อ่อนซ่อนพี่น้อง อ่อนซ่อน ส้ม ก้อนใหญ่คักใหญ่แน่ อืม แซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆ ส้ม กระเทียมพริก ที่หนึ่งเลยล่ะ สิมีทั้งความเผ็ด ความแซ่บของส้ม เข้ากัน อืม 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 อยากให้มากินนำกันครับ แซ่บ สุดยอดเลย เฮ็ดจั่งซี้ก็เผ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อพริก เป็นวันที่แซ่บอีกวัน สุดยอดไปเลย อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ พี่น้อง บ่มีคำใดมาเทียบคำว่าแซ่บ <laughs> ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ แต่บอกเลยว่า มันแซ่บจริงๆ อืม พูดนะ คำใหญ่ๆ อืม อันนี้ขายสิมีผู้ซื้อบ่พี่น้อง <laughs> บ่ได้เว้าเล่นแซ่บอีหลีเดะ แต่ว่ามันต้องส่งแบบห้องเย็นเดะเนาะ แม่นบ่ ว่าคันส่งทางไกลมันสิส้มแหม ผมว่า โอ้ เผ็ดกระเทียมมันเผ็ดคนละอย่าง เผ็ดคนละแบบกับเผ็ด อั่น พริกอยู่เดะ อืมแซ่บแรง ฮอดบ่อยากอิ่ม แต่อิ่ม แซ่บคัก <coughs> จวดอีหลีคำสุดท้าย และท้ายสุด คำสุดท้าย ต้องคำแบบใหญ่ๆตาสวดอืมสุดยอด แซ่บหลาย อื้อหือ อิ่มครับบัดนี้ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง นะครับที่ให้การติดตามสำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ